ในวันที่เศรษฐกิจแย่แบบนี้สองมือของเราเท่านั้นที่จะพาเราฟันฝ่า พาเราผ่านวันแย่ๆไป วันนี้ใครคิดจะเริ่มค้าขายของในตลาดสด ขายอะไรดีมี สามสิบ เมนูมาแนะนำกันค่ะ สู้ๆนะคะ ขอให้ขายดีๆค่ะ หนึ่ง ผักสดกำละห้าบาท ผักขายดีมากนะคะในตลาดยิ่งจัดราคาน่ารักทำให้เรียกลูกค้าได้ดีเลยค่ะ สอง ปลาแดดเดียว ปลาช่อน ปลานิล ปลาดุก ปลาสลิด หาปลาจากตลาดส่งมาขายตลาดสด รับรองว่าจะขายดีแน่นอนค่ะ สาม ข้าวสวย ข้าวเหนียวใส่ถุง ข้าวสวยใส่ถุงจัดราคาถุงละสิบบาท เป็นเมนูที่ขายง่ายขายคล่องกำไรงามนะคะ สี่ แกงอีสานถุงละยี่สิบ อาหารอีสานเหมาะกับคนที่มีฝีไม้ลายมือการทำอาหารอีสานรสเด็ดๆ ขายราคาถูก ใครๆก็ชอบอาหารอีสานนะคะ น่าจะเป็นอีกเมนูที่ขายดีค่ะ ห้า แกงเผ็ดพริกแกง ทำเมนูแกงถุง ทำเฉพาะแกงเผ็ด พริกแกง สีแดงๆของอาหารเป็นสีสันที่เรียกลูกค้าได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ หก ผลไม้ขายเป็นกิโล ผลไม้ไทยมีตามฤดูกาลที่นิยมขายในตลาด ก็จะมีเงาะ มะม่วง มังคุด ส้ม ขายเป็นกิโล ถูกใจคนที่ชอบกินผลไม้แน่นอนค่ะ เจ็ด หมูแดดเดียว เนื้อแดดเดียว จัดใส่ถุงขายราคา ห้าสิบ หรือ หนึ่งร้อย บาท ขายง่ายขายดีแน่นอนค่ะ แปด ลาบ น้ำตกหมู ทำใหม่อร่อยร้อนๆ สำหรับคนที่มีฝีมือการทำอาหารอีสานนะคะ ทำแค่เมนูเด็ด สอง เมนูก็พอ ลาบกับน้ำตก ทำใหม่ๆ อร่อยร้อนๆค่ะ เก้า แกงคั่วหอยขมหม้อใหญ่ เมนูนี้นะคะทำได้สองอย่างไม่ว่าจะเป็นแกงคั่วหอยขมสูตรอีสาน หอมกลิ่นปลาร้าหรือว่าจะเป็นสูตรกะทิ ทำใส่หม้อใหญ่ๆ กลิ่นหอมเย้ายวนใครจะไปทนไหวคะ สิบ ต้มแซ่บหม้อใหญ่ แยกเนื้อกับน้ำต่างหากค่ะ พอลูกค้าสั่งตักใส่ถุง ต้มแซ่บเป็นเมนูโปรดของหลายๆคนเลย สิบเอ็ด โครงไก่ทอด ขายเฉพาะโครงไก่นะคะ อันนี้มองข้ามไม่ได้เลยค่ะ เป็นเมนูที่ได้กำไรดีมากๆเลยค่ะ สิบสอง ปลาทอดกับน้ำพริก สองเมนูเด็ดตลอดกาลนะคะ ปลาทอดจัดใส่จาน สามสิบบาท น้ำพริก สิบบาท เมนูเด็ดที่ไม่ควรพลาดค่ะ สิบสาม ขายปลาสด ปลาทำเสร็จจัดใส่จานนะคะ เช่นปลานิลสองตัวห้าสิบบาท ขายดีมากค่ะ สิบสี่ ปลาหมึกกุ้งจานละห้าสิบบาท จัดใส่จานห้าสิบบาทถึงหนึ่งร้อยนะคะ สำหรับคนที่ซื้อทำอาหารง่ายๆ ให้กับลูกค้าเลือกซื้อในราคาไม่แพง ขายจำนวนมากอาจจะขายดีกว่าเป็นกิโลก็ได้นะคะ สิบห้า ซูชิชิ้นละห้าบาท ซูชิเป็นเมนูโปรดของหลายคน จัดร้านน่ารักน่ารักขายดีแน่นอนค่ะ สิบหก ยำไส้ตัน อร่อยมากเลยนะคะ สำหรับเมนูนี้เคี้ยวกรึบๆ เป็นเมนูกับแกล้มที่เด็ดมากๆค่ะ สิบเจ็ด เครื่องในลวกจิ้ม ลวกเครื่องในจัดใส่ถาดให้ลูกค้าเลือกขีดละ ยี่สิบห้า บาท มีน้ำจิ้มเด็ดๆ ถูกอกถูกใจลูกค้าแน่นอนค่ะ สิบแปด ไก่ต้มน้ำปลา เมนูเด็ดนี้นะคะ พลาดไม่ได้เลยค่ะ มีปีกไก่น่องไก่โครงไก่ ต้มน้ำปลาขายได้กำไรดีค่ะ สิบเก้า ผัดไทยกล่องละ ยี่สิบบาท เมนูเด็ดเลยนะคะ ผัดไทยกล่องเล็กๆ อร่อยเด็ดถูกใจตลาดไหนยังไม่มีลองทำขายดูค่ะ ยี่สิบ ยำแหนมสด เมนูเด็ดที่แสนอร่อยเอาแหนมสดมาคลุกปรุงรสกับหอมเจียวรับรองว่าเด็ดเลยค่ะ ยี่สิบเอ็ด ปลาทู ปลาส้ม น้ำพริกกะปิ เมนูกินง่ายขายดี ปลาทู ปลาส้ม น้ำพริกกะปิ จัดใส่จานรวมกันดีๆ รับรองว่าขายดีแน่นอนค่ะ ยี่สิบสอง ขายมะนาว หากหาแหล่งที่สามารถรับซื้อมะนาวได้ในราคาถูกนำมาขายจัดเป็นไซส์มะนาวตามที่ต้องการนะคะ สองบาท สามบาท ห้าบาท มะนาวเป็นที่ต้องการของตลาดตลอดค่ะ ยี่สิบสาม ทอดมัน เป็นเมนูที่ทำง่ายขายรวยอีกเมนูนะคะ อาจจะมีแบบเผ็ดกับไม่เผ็ดให้ลูกค้าเลือกได้ตามสบายเลยค่ะ ยี่สิบสี่ ก๋วยเตี๋ยวหลอดกากหมู เป็นเมนูที่หากินยากนะคะ แต่เมนูอะไรที่หากินยากนี่แหละถึงจะขายดี ยี่สิบห้า แคบหมูกับน้ำพริกหนุ่ม เป็นเมนูโปรดของหลายๆคนเลยค่ะ แต่ทุกวันนี้น้ำพริกหนุ่มอร่อยๆหากินยากนะคะ ลองฝึกทำดูแล้วไปขายดูค่ะ ยี่สิบหก อาหารทะเลแห้ง แพ็คใส่ถุงแบบราคา ห้าสิบ บาท หนึ่งร้อย บาท จะทำให้ลูกค้าเลือกซื้อได้ง่ายนะคะ ยี่สิบเจ็ด ขนมไทย ทุกวันนี้หากินยากขึ้นทุกวันเลยค่ะ ใครมีตำราทำอาหารไทยอร่อยๆ ลองทำขายดูค่ะ ยี่สิบแปด สารพัดถั่วถุงละ สิบ บาท เช่น ถั่วต้ม ถั่วลันเตานึ่ง ถั่วปากอ้า ถั่วคั่ว เมนูนี้เป็นเมนูกับแกล้มยอดฮิตเลยค่ะ ยี่สิบเก้า ขายขนมจีน ตลาดไหนยังไม่มีถือว่าเป็นอีกเมนูที่น่าสนใจมากเลยค่ะ ขนมจีนมีน้ำยากะทิ น้ำยาป่า น้ำยาเขียวหวาน แค่พูดถึงก็หิวแล้วค่ะ สามสิบ ขาหมูพะโล้ เมนูเด็ดเลยนะคะ ขายเป็นข้าวขาหมู หรือจะทำเป็นกับข้าวถุงละ ห้าสิบ บาท อร่อยเหาะไปเลยค่ะ จบไปแล้วนะคะกับ สามสิบ เมนู ขายตลาดเย็นตลาดสด หาเมนูที่ชอบ เมนูที่ใช่ ฝึกทำขายนะคะ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ฝากกดติดตามให้ช่องขายอะไรดีด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ